สวัสดีครับผมวันนี้เราจะมาบอกเคล็ดลับนะครับ หัวลูกไม่ชนฝา แน่นอนครับผมถ้าทำแบบนี้นะครับ เราต้องดูนะครับผมว่าช่วงลูกสูบขึ้นมาสุดศูนย์ตายบนครับ สุดแล้ว นี่ครับ เห็นร่องนี้ไหมครับ ว่ามันเหลือเท่าไหร่ครับ เหลือกี่มิล เหลือกี่ ศูนย์จุดสาม ศูนย์จุดสี่ ศูนย์จุดห้า ครับ ถึงจะปลอดภัย เบอร์ไหน ศูนย์จุดอะไรถึงจะปลอดภัยครับ เดี๋ยวเรามาเฉลยตอนท้ายคลิปนะผมว่า ทำแล้วทำไมต้องมีตัวเลขตลอดครับ เพราะเวลาเราทำเครื่องไปแล้ว มันจะไม่พังครับผม ทำไปแล้วซีซีลูกจะไม่แตกลูกจะไม่ชนหัวชนขวาผม เวลาลูกสูบมันร้อนจัดๆนะครับ เหล็กเออลูมิเนียมมันจะคลายตัวมันจะเด้งขึ้นมาครับ มันเหมือนกับ มันเหมือนกับผีครับผม มันเหมือนกับผี มันจะ มันจะบวมครับผมเรียกง่ายๆมันจะบวมขึ้นมานะครับ บวมขึ้นมาจนว่า ร้อนเกินมันจะเขกขวาครับผม มันจะเขกกับฝานะครับ อันนี้รอยวาล์วเขกนะผมไม่ต้องห่วงครับ <laughs> รอยวาล์วเขกนะผม แล้วอีกอย่างหนึ่งทำไมถึงต้องมีตัวเลขครับผม ก็เพราะความปลอดภัยของลูกค้านะครับทำมาแล้วต้องปลอดภัยรถต้องขี่แบบมี smooth มีประสิทธิภาพตลอดนะผมไม่ใช่ว่าขี่แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวแก๊กเดี๋ยวเดี๋ยวกักไม่เอานะผมแบบนั้นคือมันงานมันไม่สมบูรณ์แน่นอนครับผมรถลูกค้าก็จะมีมีประสิทธิภาพนะครับ ขี่ก็จะกล้ากล้ากงกงนะผม ระยะที่ปลอดภัยนะผม ศูนย์จุดแปด นะผมระยะที่ปลอดภัยนะเราบอกกันเลยนะครับ ศูนย์จุดแปด ศูนย์ ศูนย์จุดห้า เอา ศูนย์จุดห้า นี่ก็ถือว่าอันตรายนะผมแต่ต้อง ศูนย์จุดแปด ครับผมถึงจะปลอดภัยนะผมระยะห่างศูนย์ตายบนนะผม โอเคครับผมฝากให้ติดตามกันด้วยนะครับ